ครับพบกับผมอีกแล้วนะครับนายโยคนซื่อจนซื่อนะครับ มานี่ผมจะพามาเก็บผักเพื่อไปปรุงอาหารนะครับ นี่ครับคือต้นผักชายานะครับเนาะ กินผักยอดๆมาหลายวันแล้วครับตอนนี้ขอกินใบมั่งนะครับเนาะผมจะเก็บเอาแต่ใบอย่างเดียวนะครับ ไปผัดน้ำมันนะครับเนาะกินกับน้ำพริก ผัดผักกินกับน้ำพริกนะครับเนาะ ผมว่าผมหักต้นไปเลยเนี่ยครับ ต้นแล้วไปนั่งเด็ดเอานะครับเนาะ ง่ายดีครับก็จะได้แตกใหม่ด้วยนะครับเนาะ ก็กินคนเดียวก็คงจะแค่นี้คงจะพอมั้งครับ แถมสักนิดนึงครับเนาะ ครับ นี่ครับ กิ่งผัก เสี้ยวผักชงโคนะครับที่เราตัดแบบนั้นกำลังเริ่มแตกยอดอ่อนแล้วเห็นไหมครับ เราเขาใหญ่กว่านี้นิดก็เก็บไปแกงได้แล้วนะครับเนาะ เห็นไหมครับท่านผู้ชม เสี้ยวนะครับ เริ่มจะเป่ง นะครับ ต้นนี้ก็จะเริ่มจะโป่งแล้วไหมครับ นี่ครับ